เลยเช็ดเลย นี่นะครับ เรากำลังทำความสะอาดฝุ่นนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับพี่
อยู่ที่หอฉันครับ
เช็ดครับเช็ด เช็ดทุกเส้นเลย ทั้งข้างบนข้างล่างข้างนอกข้างใน เช็ดให้ทั่วนะครับ พอเช็ดได้สักพักหนึ่งนะเอาผ้าไปจุ่มน้ำอีกที เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหันไปทางโน้นหันหน้ามาทางนี้จุ่มลงไป แล้วก็บีบน้ำออก ให้หมาดๆเราก็มาเช็ดต่อครับนี่ด้านล่างนะเห็นไหม ยังมีฝุ่นเยอะแยะเลยเช็ดทุกเส้นเลย นี่ครับเช็ดให้ทั่วๆให้เหล็กให้ทั่วๆใหม่เอี่ยมไหม
ใหม่ครับ
ดีมากครับ ถูไปเรื่อยๆ ถูไปจนสุดโน่นเลย ที่ลุงชาลีเทปูนไว้นู่น
โอ้โหคอนเทนต์ด้วย
มีคอนเทนต์มีคอนเทนต์ <laughs> ดีมากเลย อุ่นดีจังเลยนะครับ <laughs> อุ่นพอดีเลยขออนุญาตถ่ายวิดีโอหลวงพ่อ โอ้แสงสวยดีจังเลย
แสงหน้าหนาวอะ หน้าหนาวเนี่ยแสงเช้าสวย
กวาดพื้น กวาดเหรอ ได้หมดเลยครับ กวาดก็ได้ผมถูให้
โอ้ สะอาดดีไหมเจ๊
ดีอยู่
ถูเลย เอ๊ะวันนี้มหาอุบาสิกาดูเงียบๆกันนะ
หายไปไหนกันหมด
ต้องตีระฆังเรียกแล้วมั้งมหาอุบาสิกาเราเนี่ย
เอาไปเขาไปทำที่อื่นเข้า
โอ้เก่ง
ไม่นัดกันมาที่นี่แหละ
เก่งมากเลยอะ
สงสัยรดน้ำต้นไม้ที่กุฏิกันอยู่ดูท่าเพราะว่าเขากำลัง
ไม่เสร็จธุระส่วนตัว
ครับนี่มีคอนเทนต์นะครับมีคอนเทนต์
1 2 3 2
เอาเดินถูมา
อืม
ต้องมีคอนเทนต์ต้องมีคอนเทนต์ ถูเลย คราวนี้โน่นลูกถูฝั่งโน้นวิ่งขึ้นมา นั่นแหละ ลูบมาเลยลูบมาทางนี้ เดินขึ้นมาเลยฟืดกดถูมา ปีด ปีดอ้าวแล้วก็เอาผ้าไปซักครับ อีกรอบนึง
แต่ความเป็นเสา โดยชิ้นส่วนอะแผ่ได้แต่โดย ถามว่าร่วงลงมาไม่น่าจะ
มันจะไม่หักทันทีหรอกแต่ว่ามันจะค่อยๆไป
เพราะตอนที่ผมดึงเนี้ยดึงก็แน่นพอสมควรนะข้างหลัง มันจะร่วงต่อหม้อนะตึง
ก็ได้ยินไอ้ดึงพวกช่างชุดแรกที่ไม่จ้างต่อเขาก็ มาบอกว่าทำ อะไรนะไม่ต้องตอกเสาเข็มก็ไม่ทรุดก็ทำเสาตีนแผ่ตีนแบ พอทำไปแล้วมันทรุดก็ ไม่เชื่อเขาเลิกจ้างเขา ก็ไม่ได้ทำ ก็คือช่างชุดใหม่ก็คือมาแก้
แล้วก็
ใช่มันโก่งไงมันโก่ง พอมันโก่งปุ๊บ ใช่ใช่พอมันโก่งปุ๊บปูนตรงนั้น เดี๋ยวทำสกายวอล์กเลยล่ะ
ลำตะคองเออ
เหมือนอาจารย์โน้ตจะทำที่ศาลาธรรมวัดตรงสกายวอล์ค
ทำต่อออกไปถึงโน่นเลยไปถึงสวนผักแม่หมายเลย
อยู่อะไรนะ
ให้เขาเรียกสวนผักสกายวอล์กกัน
<laughs> พูดดังใหญ่เลย
คนแห่มากันใหญ่เลย
เดี๋ยวเซลฟี่กันใหญ่เลย
ดัง
สงขลาหรือเปล่า
นั่นแหละไปศาลจังหวัดปากใต้นั่นแหละจำไม่ได้แล้ว
เอ๊
ครับส่วนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะปิดประตูไว้
เราป๊อก
เราจะได้รู้ว่าวันนี้เรียบร้อยไปแล้วหนึ่งส่วนครับ ตรงนี้ เหล็กตรงนี้ถูไปหรือยังครับ ถูเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ดีมากเลยครับ
ถูไปเรื่อยๆ
เราจะถูจากข้างในออกไปนะครับ เราจะได้ไม่เดินได้ไม่ต้องเดินเหยียบนะครับนี่เดี๋ยวมันจะเลิกอีกครับ ก็ถูจากข้างในไปก่อนแล้วก็ค่อยๆถูออกไปข้างนอกไปเรื่อยๆครับ อ้าวทำไมห้องน้ำล็อกเหรอ
ดึกมารถ
อ๋อเรียบร้อยครับ ห้องน้ำล้างเรียบร้อยแล้วครับ เหลือแต่ถูพื้นอย่างเดียวครับ
เออ หนึ่งไงถ่ายแม่ชีไม้เชียงไม้ด้วยถ่ายแนวตั้งเหรอลูกไม่ถ่ายแนวนอนเหรอ
จะคือกดตัว
โอ้ยหน่อยเสร็จแล้วเนาะ ทำเป็น
จับมากเลยครับ
ตอนนี้เดินสำรวจแล้ว
นี่เราจะทำให้มันแห้งก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเอาไปถู ทำให้แห้งหมาดๆนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปถูได้แล้วครับ
โอ้โห ขนาดไม่มีชื่อไม่มีรูปนะเนี่ย
นึ่งใหม่เหรอข้าวเหนียว
30 คน โคตรใหญ่
ไปส่ง น้องมันตอบหรือยังวะ เดี๋ยวไปบอกก่อน บอกไม่บอกไม่
ทำงานหนักมากเลยครับ
โอเคนะ
สะอาดสะอาด
โอ้รองเท้าใครหล่นร่วงเลย อ่ะขอยกปึ๊บ ไปเช็ดตรงนู้นต่อ ระวังลื่นล้มนะเพราะกับพื้นมันยังไม่แห้งดี
ไอ้หมวกที่มองไปแล้ว ไล่ชอบเจอเนี่ย
ถ่าย ลงในเพจเท่านั้นแหละครับ <laughs> โอเค
ขั้นตอนเลย การต้ม
อ่าโอเค
สาธุยัง สาธุด้วย โอเคครับพอแล้วขอบคุณครับ
เขาจะให้เราไปรับอยู่ ทีจีถ่ายคอนเทนต์ด้วย
โอเคพอแล้วดีจี โอ้ยเกือบแล้ว เกือบแล้วไหม
เน้นแต่ที่ไม้ใช่ไหมครับ
เน้นที่ไม้ตัวคนก็จะไม่เห็นหัว เห็นแต่ตัว ถ่ายให้มัน ถ่ายทั้งตัว
เห็นทั้งตัวไหมครับ
เห็นอยู่
เครื่องใหญ่ขนาดนี้มันต้องเห็นทั้งตัวอยู่แล้วล่ะ
ไม่เห็นซูมแต่ไม้ถูก
ว่ามันทำไมไม่
โอ้ยมันหัก
หมุนกันสักทีเอาแล้วครับได้แล้วครับโอ้ไม่หลุดอีกแล้วครับ พอแล้วครับเหนื่อยแล้วครับ ต้องไปเช็คกันต่อครับ เห็น ครับหลังจากเราเช็ดเสร็จแล้วเราก็เช็ดเหล็กเสร็จแล้วเราก็เช็ดที่พื้นต่อครับ
ครับ
เพราะว่าน้ำที่เราล้างจากพื้นจากตรงนี้มันจะหยดลงไปใส่ตรงนี้ครับมันก็เลอะเทอะอยู่ครับแล้วก็จะต้องล้างต่อเช็ดต่ออีกนิดหน่อย นี่ก็เป็นเก้าอี้ครับจะมีเด็กเด็กมานั่งทานข้าวทุกเช้านะครับมีเด็กอีกคนหนึ่งครับเข้ามานั่งทานข้าวที่นี่ครับ บางทีบางวันก็ไม่ตั้งใจทานข้าวก็มัวแต่เล่นเกมนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ <laughs> เสียงดังเข้าไปในห้องพักฉันข้าวเลยครับ <laughs> มาตรงนี้กันต่อ โอ้เราได้ยินมีคนอยู่ตรงนี้ด้วยไหนลองไปดูสิมีใครอยู่ตรงเนี้ย เดินไปดูสิ ได้ยินเสียงคนน่ะ อ้าวมีคนมา
โอ้เจอกันพอดี
มีคนมาทำงานอยู่ตรงนี้ด้วย
โอ้โหจีดูตึกแตกแล้ว
ไหน
โอ้โหตึกอาจารย์กำพลจะพังแล้วไหมเนี่ย
ตึกนี่เลย โอ้ตรงนั้นก็มีบ้านอยู่นะครับ
นั่น
นี่เป็นบ้านของ ช่างประจำ ที่พักสงฆ์ของเราครับ เอาละครับตอนนี้เราเดินมารอบแล้วครับ
ดูไปเรื่อยๆนะ
ตรงนี้เรียกว่าอะไรนะครับที่เรากำลังเดินกันอยู่เรียกว่าอะไรนะครับ พิพิธภัณฑ์
ครับ
อะไรนะครับ พิพิธภัณฑ์อาจารย์กำพลเหรอครับ
ครับ
เราก็เดินมาจนรอบแล้วครับ พามาดูวิวตรงนี้หน่อยครับ
ไปได้
พามาดูวิวสวยๆเลยครับ มองเห็นเขื่อนลำตะคองด้วยนะครับ
ไปทางนู้น
มาเลยครับ ดูวิวสวยๆกันครับตรงนี้ครับ นี่ครับเขื่อนลำตะคองครับ
ไปทางนู้นเลย
มาเลยครับนี่ครับ มองเห็นเขื่อนลำตะคองเลยครับ มองเห็นเขายายเที่ยงด้วย โอ้โห บรรยากาศดีมากนะครับที่พักสงฆ์เรา โอ้
โอเคโอ้ดูวิวดูวิว
<laughs> นี่ผมดังแล้วเนี่ย <laughs> ผมดังแล้วผม
ครับ
ออก เริ่มปฏิฆะแล้วเนี่ย
อะละ อ้าวลุงพงษ์
มารับพระอาจารย์เหรอครับ
ไปด้วยพระอาจารย์ไปด้วยเหรอ
ไม่ไปหาหมอไงท่านหาหมอวันที่10
ที่กรุงเทพเหรอ
ใช่แล้วทีนี้ตอนเนี่ยท่านกลับมาก่อนเพราะว่าพอดีพุกมา
เออ
แล้วท่านก็กลับไป ปิดจ็อบแล้ว โหทำความสะอาดไม่ทัน
ครับ
เหลือเกิบ
ดีดีวันนี้เก็บรายเก็บงานละเอียด ไม่ใช่งานหยาบ
มันน่าจะเป็นแรงสะเทือนนะพี่ว่า
น่าจะเป็นชุดตั้งแต่ก่อสร้างครั้งแรกแล้วครับ
เราชิดขี้นกไปหลายก้อนแล้วเดี๋ยวเราไปซักก่อนสักทีดีกว่า ใช้เท้าช่วยนิดนะโอ้โหนี่มาครึ่งใหญ่เลย เห็นหน้าเต็มๆเลยอย่างเงี้ย <laughs> แล้วเวลาวาดรูปเอาอันไหนวาดมีปากกาด้วยเหรอ
ครับ
ไหนปากกาอยู่ตรงไหน โอ้โหเท่สุดๆอะ
ได้รู้ไหมว่า ฝึกให้มอง ฝึกให้แง่อื่น เมื่อไหร่เมื่อนั้นแต่ว่า ตัวเราเนี่ยเรา
นกเยอะมากนะครับที่วัดนี้
แล้วทำไงได้